มาดูเบ็ดในแม่น้ำต่อจากคลิปก่อนนะฮะทุกคนก็จะได้หรือเปล่านั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะมามาเริ่มดูเบ็ดอันแรกกันเลยนะฮะทุกคนอันแรกนี้เอาขึ้นมาก็ไม่โดนนะครับผมแต่ว่าเหยื่อหมดนะฮะแม่ใส่ในแม่น้ำนี่ยังดีกว่าในห้วยนะครับทุกคนในห้วยเนี่ยผมใส่แล้วเหยื่อไม่หมดสักอันเลยนะครับผมเหยื่อเหลือทุกอันนะครับตั้งแต่อันแรกยันสุดท้ายนะครับผมพอมาใส่ในแม่น้ำนี่อันแรกนี่ก็เหยื่อหมดแล้วนะครับทุกคนนะน่าจะมีปลากินนั่นแหละครับทุกคนแต่ว่าเบ็ดยังเหลืออีกเยอะนะผมก็ต้องมาดูกันนี่แหละครับว่าจะมีตัวกินหรือไม่มีตัวกินนะครับผมโอเคครับมาดูเบ็ดกันต่อเลยดีกว่านะฮะตัวนี้เชือกก็มีอาการเข้าไปในป่านะครับผมในต้นไม้นะฮะก็ดึงขึ้นมานี่ก็เชือกขาดนะฮะทุกคนคือเชือกขาดตรงที่ผูกเบ็ดใส่แล้วก็ผูกหินใส่นะทุกคนนะคือเชือกมันขาดออกไปเลยนะน่าจะมีไซส์ประมาณนึงนะผมมันกินแล้วก็ดึงขาดไปนะผมเพราะเชือกนี่ก็เป็นเชือกที่ขนาดเล็กนะฮะทุกคนเวลาโดนตัวมีไซส์หน่อยนี่ก็จะขาดง่ายหน่อยนะฮะผมและเบ็ดตัวนี้ก็มีปลาโดนนะครับผมแต่ว่ามันมาพันกับกิ่งไม้ด้านล่างนะผมผมก็งมเอาขึ้นมาได้แล้วครับผมก็เป็นปลากดคังนะฮะก็อย่างที่บอกจากคลิปก่อนนะครับทุกคนปลาที่กินดีช่วงนี้ก็จะเป็นพวกปลากดนี่แหละฮะทุกคนก่อนนี้ผมได้มาแล้วครับผมแต้มแรกเป็นไอ้กดคังจิ๋วนะฮะทุกคนนะก็เก็บครับตัวนี้มาดูเบ็ดกันต่อเรื่อยๆนะฮะทุกคนตัวนี้ก็เอาขึ้นมาก็ไม่โดนนะผมแล้วมาดูตัวนี้ครับตัวนี้ก็เหมือนกันครับไม่โดนนะฮะและระหว่างที่กำลังเดินดูเบ็ดอยู่เรื่อยๆนะครับก็ได้มาเจอปลากดคังไซส์ประมาณ สี่ห้า ขีดนะครับผมที่ตุยแล้วนะฮะทุกคนนะถ้าหากไซส์นี้กินเบ็ดผมนี่ก็คงจะดีมากๆเลยแหละนะฮะทุกคนโอเคครับก็มาดูเบ็ดอันสุดท้ายนะครับผมอันสุดท้ายนี้เอาขึ้นมาก็ไม่โดนนะครับผมก็ไม่ได้ครับผมอันสุดท้ายก็สรุปแล้วคลิปนี้ก็ได้มาหนึ่งตัวนะฮะทุกคนก็เป็นปลากดคังจิ๋วนะครับผมหนึ่งตัวนะ